หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ น้อง LISA ไม่ได้เดินทางไปเข้าร่วมงาน Andam Fashion Award ที่กรุงปารีสนะ แต่ว่ายังทำบทบาททางออนไลน์นะคะ แฟนๆหลายส่วนก็รู้สึกผิดหวัง แต่ไม่ได้ผิดหวังในตัวศิลปินนะคะทุกคนเขาผิดหวังต่อทางบริษัท YG ที่ทำไมไม่ประกาศกำหนดการล่วงหน้าว่าน้องไม่ได้เดินทางไป แล้วก็ปล่อยให้แฟนๆรอคอยเกอร์ แล้วก็ไม่ใช่แค่แฟนๆนะคะ แน่นอนว่าทางสื่อหลายสื่อจากทั่วโลกก็จับตาดูการปรากฏตัวในครั้งนี้ด้วยอีกเหมือนกัน จนนาทีสุดท้ายทำให้ทุกคนทราบว่าไร้เงาการเข้าร่วมงานที่ปารีสในคืนในเมื่อคืนนี้นะคะ ทีนี้เมื่อเช้านี้ค่ะทาง YG ได้เผยกับสำนักข่าว Top Star News เพื่อบอกว่าภาพหลุดที่น้องเจนนี่แล้วก็น้องโรเซ่ถูกถ่ายได้ที่อเมริกา เพราะว่าสองสาวสองคนนะคะไปทำงานด้านดนตรีที่นู่น แต่ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆเพิ่มเติมมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปว่ารูปที่ถูกถ่ายได้จาก Paparazzi Shot มีแค่น้องเจนนี่แล้วก็น้องโรเซ่ถูกต้องไหมแสดงว่าผู้หญิงอีกคนไม่ใช่พี่จีซูนะคะ มีแฟนๆหลายคนเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าอีกคนเป็นพี่จีซู เพราะว่าค่ายออกมายืนยันแค่น้องแชง แล้วก็น้องเจนเท่านั้นที่ได้เดินทางไปอเมริกา ส่วนน้อง LISA แล้วก็พี่จีซูไม่ได้เดินทางไปในครั้งนี้ด้วย เพราะไม่งั้น YG คงใช้คำว่าสี่สาว Blackpink ไปทำงานด้านเพลงที่นู่นแล้ว อีกอย่างค่ะรายละเอียดในการทำงานก็ไม่ได้เปิดเผยมากนักนะคะ ซึ่งแฟนๆได้แต่คาดเดาว่าจะเกี่ยวกับโปรเจกต์ สี่บวกหนึ่ง ครบรอบ ห้า ปีเดบิวต์ของสี่สาว Blackpink หรือไม่ แต่ถ้าเกี่ยวทำไมถึงมีแค่สองสาวเดินทางไปที่นู่นล่ะ อันนี้แอดมินแค่ตั้งข้อสังเกตนะคะ เพราะว่าถ้ามีถ่ายงานหรือคุยงานอะไรกัน ต้องไปปรากฏตัวครบทั้งสี่คนหรือเปล่า เพราะว่ามันคืองานวง อ่ะ อันนี้แค่สงสัยนะคะ ไม่มีอะไรหรอก ยังไงเดี๋ยวเราคงต้องรอติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกทีนึงภายหลังนะคะ